นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริงหลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้วขอบคุณครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วตลาดนัดป๋าเชิญขอย้ำว่าขายฟรีทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เริ่มเปิดตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้เป็นต้นไปน้ำไฟฟ้าฟรีทุกอย่างเปิดฟรียาวๆกันไปเลยไม่มีกำหนดตลาดอยู่ซอยหลังบริษัทสยามแอร์ตรงสวนตายายติดกับเสาทูมูฟขอเชิญพ่อค้าแม่ค้ามาร่วมทำการค้าขายกับทีมงานเราได้ตลอดเวลาขอย้ำว่าเปิดขายฟรีสนใจติดต่อป๋าเชิญโทรศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าสี่หนึ่งศูนย์เก้าเจ็ด
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิดดอทคอม
หรือคุณดิเลก ไอ โฟร์ เอส โทร ศูนย์แปดสอง ห้าสี่หก สี่แปดสี่สี่ แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม ดีไหมดีไหมดีไหม